เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วกูเข้าไปเดี๋ยวกู
เจ โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตปรับ
เดินเป็นกูเล่นแล้วโอ้โหสะดุดสัตว์เลย
แล้วเราจะไปกันไหวเหรอขอไปแอบไปดูไลฟ์มึงหน่อยได้ไหม
ไป
บูลลี่คนอื่นไปแล้วเหรอ เฮ้ยเราต้องไม่เปิดคลิปก่อนมึงเปิดได้ปะเปิดได้ปะ
อ่ะมึงเปิดดิ จะเปิดที่อะไรก็เปิด
เอาแหละมึงต้องเปิดก่อนเปิดคลิปให้หน่อย
อุ้ยเปิดคลิปที่อะไรอีกเปิดหน้ามึงอะตอนเนี้ย
มึงเป็นมึงเก่งพวกนี้มึงน่าจะเปิดเป็นดิ เขากูอยากเห็นมึงเปิดวะ
เก่งเหี้ยเลย คือบอกว่ากูอะไปสัมภาษณ์งานมาแล้วเขาก็บอกมาแล้วว่ากูไม่ผ่าน <laughs> เหี้ยปะก็เปิดเองดิอยู่ให้มันเฉยๆอย่างแรกอะรำคาญว่ะ
เอาล่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม
เรื่อยเดียวเลย
<laughs> chainedtogether นะ ซ้อมตกนรกกับเพื่อนก่อนผมว่าไอ้หมอนี่น่าจะ
ไม่ต้องสอน
อาจจะไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้
มันมีด่านอื่นปะวะที่ไม่ใช่นรกอะ
ไอ้ตายเถอะมันเหมาะกับมึงแล้วแหละบอกให้ฉะนั้นไป
มึงก็ไปทางที่มันไปได้เออ เดินไปสิไอเด็กเหี้ยนี่
เดินกรวกอะไรมึงก็เป็นครัวถ่วงกูอยู่เนี่ยไอ้กรวก ว่าวันนี้นะไม่ได้ถึงหรอกฆ่ากันตายอยู่ในนรกนี่แหละ The Underworld โลกใต้พิภพ เราไปกันเถอะอาเธอร์ เรามีความฝันว่า
โอ้ยรอกูก่อน
ความฝันของเราคือการขึ้นสู่
กูนำเองกูนำเอง กูนำเองกูนำเอง
สวงสวรรค์ มึงนำแต่มึงอยู่ข้างหลังกูเนี่ยนะ
ไปหา JulinZee Julienzin ไม่ใช่
ฉันว่า
JulinZee
เขาเรียกกู JulinZee มานานมากแล้วอันนี้คุณโคลายแน่เลย
กูบอกว่าให้อยู่เฉยๆเสลอแต่เป็นเหี้ยเลยเป็นผู้นำหน้าโง่
ไอ้ตายเถอะ เราไม่มีวันที่จะไปขึ้นสวงสวรรค์กันแล้วแหละกูดูทรง
เฮ้ยกูยังไม่ได้ไปเลย แต่ว่ากูเล่นคนเดียวไม่นี่นะเว้ย
กูจะบอกว่ามันเป็นเพราะ
เพราะมึง
คอมมึงไง
ตัว E มันคืออะไรวะ
สะดุดฆ่ากันตายก่อนไม่ต้องไปถึงกัน
กูเห็น มึงกด E ใช่ปะ
กด E เป็นการเหมือนจะเป็นการดึงโซ่นะ
เอออย่ากด รำคาญ ดึงกูไม่ได้ไปแล้วมั้ง
โอเคไปกันเถอะไปกันเถอะ
เอ้ามึงอธิบายแล้วเหรอ
โอเคเกมนี้นั้นจะเป็นเกมที่ทำให้เรานั้นอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
นี่ทำให้เรา พากันไปขึ้นสวรรค์
เดี๋ยว เป็นเกมที่เราจะต้องขึ้นไปเรื่อยๆเป้าหมายของเราคือการขึ้นไปสู่จุดสูงสุดซึ่งสูงสุดนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไร
ขอบคุณสำหรับติดตาม แปลกๆทำไมพูดแปลกๆไป
กู แชทเห็นปะ มันกระเด็นมันกระเด็น เฮ้ยดึงดึงดึงกู
กูน่ะทำตัวไร้ประโยชน์สิ้นดีไอ้เหี้ย ไม่ได้ไปไหนแล้วไม่ไปเอาจริงเอาดีนะมึงเราเล่นจริงๆยัง
ว่า อ๋อมาว่าเราควรตั้งสมาธิเมื่อกี้แบบ
เมื่อกี้ซ้อม
ยังไม่เอาจริง เทคหนึ่งเทคหนึ่งเลยอันนี้เอาจริงแล้วเอาละไปกันเถอะ เฮ้ยหรือว่า เราไปทางนี้มันไม่ work ว่ะเราต้องไปทางกระดูกหรือวะ คิดว่าไง
อ่ะมึงเดินไปก่อนเลยมึงเดินไปก่อน มึงไม่กระโดดไปแล้ว
เดินที่มึงกระโดดเดินลงไปทำกลัวกันอะไรเราคิดว่าไง
อ่ะมึงเดินไปก่อนเลยมึงเดินไปก่อนเอ้ยอ่ะมึงเปิดคลิปใหม่มึงเปิดคลิปใหม่
ให้ตายสิผมว่ามันมีระบบการตัดต่อเนี่ยดูขนาดยืนอยู่บนฝาท่อมันยังจะหาเรื่องลงไปให้ได้เลยไม่ได้ไปไม่ได้ออกจากตรงนี้แหละพร้อมยัง
มาหนึ่งสองสาม
ฮึบ
ให้กูไปก่อนได้ปะ
อ่ะมึงนับ
หนึ่ง สองสาม
โอ้ มึงก็นับมึงกระโดดก่อนนับไม่ได้มึงต้องนับก่อนแล้วก็กระโดดอีกรู้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ เป็นการเล่นเกมที่ทรมานที่สุดเลยว่ะกูบอกให้
หนึ่งสองสาม อันนี้แหละนี่แหละนี่แหละเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มายืนแบบปริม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 
นี่แหละ ให้กูโดดไปก่อนไม่ต้องโดดพร้อมกัน
อ๋อโอเคงั้นกูยืนปริมเลย
หนึ่งสองสาม เออเออนี่แหละนี่แหละ
เอาว่ะคนละก้าวไปได้กันไปได้ไกล
เออ ไป
<laughs> อันนี้ขึ้นได้ง่ายขึ้นเลย
มึงเห็นไอโซ่นะปะกูหล่นไปสามรอบ
โซ่ไหนวะกูเพิ่งเริ่มถึงโซ่นี้แล้วเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มึงจะโดดมึงก็บอกก่อนสิฟ้ากูจะได้เดินอยู่ปิ่มปิ่ม
พอแล้วพอแล้วเลิกกด E ได้แล้วเลิกกด E ได้
เอามึงขึ้นแล้วเหรอ ในภาพกูนี้มึงยังไม่ขึ้นมาเลยออกมาแล้ว
ไปเลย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 
เอาว่าถึง สัก
Hey, do you actually think you stand a chance of escaping from here?
เฮ้ยไอ หมอนี้ยมบาลว่ะ
I bet 10 souls you'll fall
อะไร
ช่างแม่ง
long before you catch even a glimpse of sunlight.
นี่เดินมาเดินมาเดินมาขึ้นตรงนี้เลย
Stop this pointless chatter. You're supposed to be setting up the next challenge,
โอ้ กูก็นึกว่ามึงขึ้นไปเดินไปทำอะไร
as I command. Of course, my lord. My apologies there.
เขาไม่ค่อยชอบมึงแล้ว
เฮ้ย
เหมือนมึงต้องดึงกูอะ
มึงก็ขยันหล่นเกินเอ้ย
เฮ้ย
เกาะ
ให้กูนำดิ
ไป
ให้กูนำกูจะเป็นผู้นำที่ดีไปทีละกระตึกกระตึกนะเออจะเหมือนจะหล่น
โซ่อีกไกลไหมวะโอ้โห
ไปดิไปไปไปดิไปดิ
ท้อเลยว่ะข้างบนอ่ะ <laughs> มองไปข้างบนแล้วกูท้อเลย
ตึงดิ
เย้ ถึงสักทีแล้วไปไหนต่อ
นี่ไงขึ้นไป ว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าว
พื้นที่เบอร์เรอร์บาร่ามึงยังจะตกอีกเหรอวะ
ว้าว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อันเนี้ยกด W ค้างเลย เฮ้ย
ดูว่าอย่าเลยอย่าค้างอย่าค้างอย่าค้างกลับมากลับมากลับมากระโดดกลับมากลับมา
มันเอ้ย อันเนี้ยมึงต้องพร้อมกันแล้ว
ไปทางซ้ายซ้ายกระโดดกระโดดขึ้นบล็อกกระโดดขึ้นบล็อกนี้มาทางขึ้นบล็อกนี้
เราลัดเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อย่ามั่นอย่ามั่นถือว่าขอมันหล่นไกลเห็นไหมไม่ว่าอะไรเออใช่พี่ไม่ได้ไล่
<laughs>
ใช่ป่ะเพราะว่าเขาถามเขาจะได้รู้ไงว่า แบบ
มึงอย่าโดน
อันไหน มึงไม่กูขึ้นดิ
โดนทับกรวกเลยล่ะกูอยู่ย้ำอยู่คอจะแตกอย่าโดนดิมึง
ไปกระโดดกระโดดกระโดด
มึงเห็นเส้นไหมกรวกตามึงบอดหรือไง อันเนี้ยต้องพร้อมกันจริงๆแล้วถ้าไม่พร้อมคือ
ให้กูไปก่อน
ดีดไกลเลย
ให้กูไปก่อนไง
อ๋อทีละคนได้เหรออ่ะลอง
ให้กูไปก่อนไง
โอ้ยรอดว่ะ ฮึบโอเค ฮึบ ฮึบ ทรมานโอ้โหกูว่าอันเนี้ยมีสิทธิ์โดนเลย เออขอบได้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วอย่าขึ้นไปบนนั้น อุ้ยรอดได้ไงวะ
แต่โซ่มันจะขาด แต่โซ่ไม่ขาดเนาะ
นี่อะไรอ่ะ
ไปไป
อ๋อ ลงจะลงทางไหน
ปีนปีนตะข่ายปีนตะข่ายปีนตะข่าย
ปี
เฮ้ยอย่าพูดกระโดดนะอันเนี้ย
ทาบลีนเหรอ
เฮ้ยไม่ควรทำเหี้ยอะไรด้วยกูแบบมันกระโดดมันต้องวิ่งแล้วก็กระโดดขึ้นไปเพื่อที่จะเข้าอันนั้นเลยอ่ะ
เรากระโดดดึงไปเลยไม่ได้เหรอ
กระโดดแล้วหล่นอ่ะมันต้องวิ่งกระโดดอ่ะ
ไม่กระโดดเหรอตั้งหลักก่อนก็ได้
อ้าว
<laughs> มึงก็นัดกับกูหน่อยแบบไม่ใช่กระโดดไปเลยนะตรงกระดูก
หนึ่ง
นี้แล้วกัน
สองสาม
มาแล้ว มาแล้ว ฮึบ <laughs> เรียบร้อย ก็
อยู่บนอะไรอ่ะหล่นลงมาอยู่บนหลังคาเพื่อที่ต้องลงไปใหม่ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเป็นไง
พอแล้ว ได้เป้าหมายวันนี้ checkpoint แรกพอละ
checkpoint แรกตรงไหน
เฮ้ยมีเปรตด้วยอ่ะ เหมือนมึงเลย
ไม่รู้
<laughs>
เพราะอันนี้เล่นกับ JulinZee ของน้องอ่ะมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
ขึ้นมา โอเคกูสามารถแบบลากมึงขึ้นไปได้มึงแบบไม่ต้องขึ้นไหนวัน
เออ
ไปโอเค
ให้กูไปหล่นไกลๆปะ
ไม่ต้องเฮ้ยมันถ้ามันได้ไงเฮ้ยไม่ มันต้องประคองว่ะ เดอะแบกสุดๆอันนี้
มันมั่นนะ มันมั่นมันคิดว่ามันเก่ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเคไม่ work
หรือว่าให้กูเป็นคนลากโอเค
ไหนลอง
มันอีวี่
ไป โอ้โห ขากูยังไม่ทันลอยจากพื้นเลยอ่ะ
กูไม่อยากเล่นตรงนี้เลยอ่ะ
มันไหวปะเนี่ยไปเดินก็เดิน เฮ้ย
เฮ้ยบ้านกูหล่นทำไม โอ้โห กูหล่นกูหล่นแน่ๆกูหล่นแน่ๆตอนนั้น
โอ้โห
stream ตอนเช้าหล่น
เฮ้ย หล่นซ้ำ
หล่นมึงเปลี่ยนเป็น easy mode ได้ไหมล่ะ ไปเดี๋ยวหล่น
เฮ้ย
ไป ไป ไปไปไป
ห้ามหล่นนะตรงนี้ห้ามหล่นนะไม่มีจุดรองแล้วนะ
ไปไป ไปไป
ฮึบ โอเค ไปก่อนเลยทีละคนนะ ฮึบ
ไป เฮ้ย เฮ้ยใครกูเหรอ
มึงบอกไป
กูหรือมึง
จะรออะไรอ่ะก็ไปเลยดิ
กูหรือมึง
มึงอะ เราลองเปลี่ยนแถบไปปะล่ะมันไม่มีอะไรจะ
เออ
มันไม่มีอะไรจะเสียละ อันไหนง่ายกว่า
อันนี้อันเมื่อกี้วะ
ดึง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 เดินถอยหลังแล้วดึง
กดแล้วถอยเลยกดแล้วกดทุกอย่างกูทำทุกอย่างแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เอาอะมา
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย มึงอย่าไปไกลเกินนะ เฮ้ยอย่าโดนอะ อึ๊บ มานี่มานี่ อึ๊บ เออ เอาไง
อุ้ยทำไงอ่ะ
ตรงกระโดดตรงเฮ้ย
ไป
มึงคนหล่นลงไปด้วยมึงให้สัญญาณก่อน
หนึ่งเออมึงนับอีก
1 2 3ไป ฮึบ เออต่อเนื่อง
นี่ละ
เออแล้วมันหลบโดนไงโอ้ยแล้วต่ออย่างเนื่อง เฮ้ยหนึ่งทีเท่านั้นโอ้ยเราขึ้นไปได้ไงอะ
โอ้ย
เย้
โอ้ย แป๊บนึงมึงแป๊บนึง
ผ่านแล้วขอให้ตกโอ้ยตบปากเดี๋ยวนี้เลย
เหนื่อย ไม่ได้ ใครใครพูด
ขอผ่านเถอะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ยแค่โซ่ยังจะร้องเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่ากระดูกก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ดูระหว่างขาให้มันอยู่ตรงกลางนะอันนี้
เฮ้ยหล่นนะเนี่ยหล่นนะเนี่ยหล่นนะเนี่ย
เฮ้ย ดึงกูดึงกูดึงเกาะไว้เออไปทางไหนซ้ายขวา
ซ้ายเอ้ยซ้ายดิซ้ายแล้วก็ เลี้ยวขวา
เฮ้ย ซ้ายแล้วก็ขวา ก็กระโดดขึ้น
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันต้องมันกระโดดชิดไม่ได้มึงมันชิดไม่ได้มันจะติดหัวกะโหลกมันต้องแบบเผื่อหน่อยนึง แบบนั้น
แป๊บหนึ่งนี้กูต้องไปทางไหนเนี่ย
ตรงไปเลยเหรอ
อ๋อ ตรงตรงเออตรงไปเลยแล้วก็ไปขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะไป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 
ระวังหักศอกนะตรงนี้ อย่านะมึงอย่านะ
ไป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 
โอ้ยกระดู
ไปไป
กเล็กอะ
ไป ไปช่างแม่งมันเถอะเล็กใหญ่ก็เดินได้เหมือนกัน
เอ้าไม่ใช่ทางตัน
ไอ้ควายกลับเล็กกลับ ใกล้เฮียอะไรเนี่ยไปไหนวะไปกระดูกนี่เหรอ
ถูกแล้วถูกแล้วเอออันเนี้ยสุดท้ายแล้ว โดดท้ายแล้ว
เลี้ยวนะเลี้ยวนะเลี้ยวนะ แป๊บหนึ่งนะใจเย็นนะ
กระดิบกระดิบ กระดิบ
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งไปดีไอ้เหี้ยไม่รอเลย
อย่าเออ
โอ้ยทาโบลีนอีกแล้ว
ตะเกียง โอ้โห
ทาโบลีนอีกแล้วมึง
เกลียดทาโบลีนมากเลย เอายังนับด้วย
มันนี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันต้องไปทางไหนดูก่อนมันต้องไปทางนี้เหรอ
เนี่ยตรงไปข้างหน้าเลยขึ้นหินข้างหน้า
เราก็ต้องมาตรงนี้ดิ
นี่หินนี้นะหินข้างหน้าเนี่ยข้างหน้ากูเนี่ย
มาทางกู อ๋อหินนี้เหรอ มั่วมันไปได้มากกว่านั้นโอเคหนึ่งสองสาม
yes sir เออ กูไม่น่ารอดถ้าไปมากกว่านั้นเราต้องแบบรอให้มันแบบปิ่มเอียงมาหน่อยนึงแล้วก็โดดไปเลยเว้ย
นี่แล้วก็กระโดดแล้วก็วิ่งไปใช่ป่ะแล้วก็ไปนู่นเลยหนึ่ง
เอ้ยอย่าเพิ่งเอาหน้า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 
สองสาม ก็เฮียอะไรก็ได้เกาะไปก่อนเกาะไปก่อนทำไมไม่
ไหนอะไม่มีอะไรก่อนเลย
โดดนับแล้ววันหนึ่งสองสามแล้วไม่ไปเรา ไป
เมินอีกแล้ว
ไป หยุด หยุดไปก็ได้ไอ้เหี้ยไปหนึ่งสองสาม
ดึงกูด้วยดึง
ถ้ากูหันหน้ามากูก็โหลดแล้วเมื่อกี้
โอ้ยกระรอกันหน่อยนึง
อันนี้กูผิดกูขอโทษนะไป เอ้ยเลยอ่ะเลยอ่ะเลยอ่ะ
มึงไม่ได้กด spacebar เลยเมื่อกี้ กูท้อแล้วอ่ะ
ไปไปหยุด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  กระโดด ไป
เออ เอาวะ
อุ้ยอันนี้มันเบย์สำหรับเราเกินแล้ว เฮ้ยใจเย็นไอ้ที่อันนี้
ห้ามโดนเด็ดขาด โอเค เออ รอเลยรอเลย เออเอาวะ เอายังหนึ่งสองสาม เออต่อเนื่องโอ้ยไม่เนื่องว่ะ หนึ่งสองสาม
โอ้ย
เฮ้ยแล้วไปเนื่องต่อ
เอ้ย
สุดยังโคตรกลับมาละ เดี๋ยวก็ลงไปอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยรอบนั้น รอบนั้นมันต่อเนื่องเกินอ่ะกูจะบ้า
เฮ้ย โอเค
เฮ้ยโลน
ก็
โลนเหี้ยอะไรก็ได้ก็เหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
อะไรสักอย่าง
โอ้โหเสียงนก มันจี๊ดอ่ะ
เอาล่ะขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาดูกันนะ
มันไปแล้วมันเหี้ยเกินมันหนี มันหนี มันไปเลย
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดไว้นิดนึงนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ
โอ้ย ฝากมากดกูด้วย ถึงแม้กูจะไม่ stream เดี๋ยวกูจะไปคนเดียวให้มึงดู
ถึง checkpoint แล้วส่งรูปมาด้วยกูอยากเห็นหน้า checkpoint มากเลย